เจ้าหน้าที่ล้อมไว้หมดแล้วหากได้ยินแล้วก็ออกมามอบตัว เสียงใครโวยวายหน้าบ้านวันนี้กูหยุดงานกูอยากนอนกูปวดหัว พอดีว่าคุณมีหมายจับเป็นคดีเกี่ยวกับขับรถชนวัว ไปขับรถชนวัวที่ไหนไปไหนมาไหนก็ไปกับรถทัวร์เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดคุณขับมิตซูรับรองไม่ผิดตัว มีเครถพ่วงข้างเอาไว้จ้างทุกของลองกลับไปดูใหม่เอาไว้ชัวร์สงสัยเราจะจับผิดตัว บอกแล้วอย่ามั่ว เสียหน้าเลยกู เสียเวลานอน ชิดซ้ายชิดซ้ายก่อนครับขออนุญาตตรวจครับไม่เกิน5 นาทีสวัสดีครับคุณตำรวจจะตรวจพรบหรือว่าตรวจขับขี่รบกวนลงมาจากรถผมให้คุณอดข้าวแบบนี้ต้องตรวจฉี่ ขอโทษด้วยครับผมเพิ่งจอดปั๊มย้ายผมทำไงผมเพิ่งเยี่ยวเมื่อกี้ลงมากินน้ำก่อนในแกลลอนมีเยอะเดี๋ยวก็เยี่ยวเชื่อสิแต่เมียผมโทรมาว่าให้รีบกลับบ้านให้ผมผ่านไปเถอะนะครับวันนี้งั้นไปเลยผมเข้าใจคุณดีเพราะชีวิตนี้เมียใหญ่สุดแล้ว ขอบคุณครับหมวด โชคดีครับ
เอาแจกเลยดวงกูกำลังขึ้นสงสัยวันนี้จะเป็นวันของกู
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องหนีเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ล้อมอยู่
กูว่าเสียงนี้มันคุ้นๆเสียงไอ้บุญมีลูกคนที่สี่ของกู แล้วลูกมึงอะทำงานอะไรแล้วมันมาทำไมกูสงสัยกูอยากรู้ ลูกชายกูเพิ่งจบตำรวจเป็นหมวดบรรจุใหม่สงสัยมาจับกู
ทีนี้แหละมึงได้ดังแน่แน่ลูกชายจับแม่กลางวงไพ่มึงคอยดู
จะดังหรือจะดับกูไม่รู้แต่ว่าตอนนี้กูไปก่อนแล้วเว้ย
เอารอกูด้วยหยุดหยุดเฮ้ย แม่หรือเปล่าวะ